สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Fear the Walking Dead กันนั่นเอง ในตอนนี้นะครับผมกำลัง in love กับแฟรนไชส์ Walking Dead มาก ๆ เลย ซึ่งต้องบอกนะครับผมในตอนนี้ผมอ่าน comic Walking Dead เยอะมาก ๆ แล้วก็ทั้งดูทั้งอ่านทำแม่งทุกอย่างเล่นเกมทำทุกอย่างเลยครับ และผมก็ได้ตรัสรู้ครับว่า Walking Dead เนี่ยมันเป็นเหมือนโลกโลกหนึ่งครับผม แล้วเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็มีเกิดขึ้นหลายจุดบนโลกครับ อย่างในหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นส่วนของลิกไป อีกซีรีส์หนึ่งที่เป็นการ์ตูนเหมือนกันก็จะเป็นของคนอีกคนหนึ่งไปนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจักรวาล Walking Dead นั้นใหญ่มากๆครับ และเมื่อประมาณวันก่อนจนถึงวันนี้นะครับ ผมก็นั่งดูซีรีส์ที่ชื่อว่า Fear the Walking Dead มา ซึ่งผมจะขอบอกไว้ก่อนเลย ว่ามันเป็นคนละซีรีส์กับ Walking Dead นะครับ เป็นจักรวาลเดียวกันแต่คนละเนื้อเรื่องกัน โดย Walking Dead ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็คือ Walking Dead ที่นำแสดงเป็นตัวละครหลักโดยริกกริมครับผมเรื่องราวนี้นะครับ เป็นเรื่องราวริกตะลุยโลกซอมบี้เหมือนใน comic นั่นแหละครับ แต่ถ้าว่าเรื่องราวนั้นได้เกิดแบบซอมบี้ขึ้นมานานแล้วใช่ไหมครับ เหมือนริกตื่นมาในโรงพยาบาลเนี่ย โลกทั้งหมดก็พังไปหมดแล้ว เป็นซอมบี้ไปหมดแล้ว แต่ถ้าว่าเรื่องราว Fear the Walking Dead ที่ผมเพิ่งไปดูมานะครับ มันเจ๋งมากๆครับผม มันเป็นเรื่องราวของโลก Walking Dead ในตอนที่ซอมบี้เพิ่งเริ่มระบาดครับ เพราะฉะนั้นในตอนนั้นนะครับ คนก็ยังเต็มเมืองเต็มบ้านไปหมด มีตำรวจออกมาจัดการกับเหล่าซอมบี้ ผู้คนยังแตกตื่นไม่รู้จักวิธีการจัดการเหล่าซอมบี้ สนุกมากครับ ให้อารมณ์แบบเครียดมากกดดันมาก ต้องบอกเลยว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นควรไปดูครับ โดยเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่ชีวิตก็ปกติสุขดีอยู่หรอก แต่ทว่านะครับจู่ๆก็เกิดซอมบี้ outbreak ขึ้นครับ ซอมบี้นั้นแพร่กระจายอย่างรวดเร็วมากๆ ผู้คนนั้นจะเอาตัวรอดยังไง พวกเขาไม่เคยรู้จักซอมบี้มาก่อน เรื่องราวจะเป็นยังไงนะ จะน่าสนุกขนาดไหน ท่านผู้ชมคงต้องไปดูเองแล้วครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่าผมชอบเรื่องราวนี้มากๆ ตอนจบเนี่ยสนุกมากครับ เด็ดมาก จบไม่เหมือน Walking Dead แน่นอน เพราะฉะนั้นไปดูเลยนะครับผมมันไม่เหมือนกันอย่างแท้จริง ผมให้แบบเรทประมาณแบบ แปด เต็ม สิบ เลยครับ ผมชอบสไตล์นี้มากๆ และหลังจากผมดู Fear the Walking Dead จบสดๆ ร้อนๆ ไปเลยเนี่ย ผมก็ไปดูต่อครับผมมันมีตอนยิบย่อยของ Walking Dead มาอีกมากมาย ซึ่งเป็นตอนที่แบบไม่เกี่ยวกับริกนะครับ เป็นตอนแยกออกมาเล็กๆน้อยๆ ท่านผู้ชมก็ลองไปหาดูได้นะครับ สนุกมากบอกเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบซอมบี้ เป็นคอหนังซอมบี้อะไรแบบนี้นะ ไปดูได้เลยครับ หรือใครอ่าน comic Walking Dead ดู Walking Dead ใน Comic World มาแล้วชอบเนี่ย ผมก็จะขอแนะนำให้ไปดูเช่นกันนะครับ คุ้มค่ากับการดูแน่นอน โอ้โห ไปดูเลยนะ ไปดูเลย และนี่นะครับก็คือสิ่งดีๆที่ผมอยากนำมาแบ่งปันท่านผู้ชมในวันนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่เกี่ยวกับ comic แต่ผมก็ยังอยากเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยว่างแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้มันทีๆวันหนึ่งจะได้ประมาณ สอง คลิป หรือบางวันก็คลิปหนึ่งก็แล้วแต่วันนะครับ แต่พยายามจะลงให้ได้ สอง คลิปทุกวันเลย อันนี้ก็ไม่สัญญาแล้วกันเดี๋ยวทำไม่ได้ แต่จะพยายามนะครับ และวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็ลองบอกเพิ่มกันมาได้ วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับ